วันนี้เราจะมาใส่เชื้อราดีให้ ทุเรียนของเรานะคะนี่ ตัวนี้เป็นทุเรียนมูซันคิงนะคะ ได้ทำความสะอาดโคนทุเรียนแล้วแล้วก็แต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ เชื้อราดีคืออะไร เชื้อราดีที่เราได้ ผสมมาจาก มูลไก่อัดเม็ดนะคะนี่ นี่ เขาเกิดเป็นราดีแล้วค่ะ เขาจะมีสีขาวๆเป็นราดี เราจะใส่ หนึ่งกรัมต่อหนึ่งต้นนะคะ มาใส่กันเลยจ้านี่ เราจะใส่อ้อมโคนของเขานะคะนี่ แค่หนึ่งกรัมนะคะนี่ เขาจะช่วย รักษา ราที่อยู่ ตรงรากทุเรียนนะคะ เขาจะซึมลงไป อันนี้จะรักษาไปเรื่อยๆนะคะ เขาจะไปทดแทน ราเสียนะคะ ราดีนี่จะไปทดแทนราเสียนะคะ นี่ความสมบูรณ์ของเขานะคะนี่ คือความสมบูรณ์ต้นของเขาจะร้าวนะคะนี่ การเจริญเติบโตของเขา กิ่งของเขาก็จะเริ่มขยาย ก็กำลังสมบูรณ์ค่ะนี่กำลังงามแล้วค่ะ มูซันคิงกิ่งของเขาจะเยอะมาก ใส่ต้นละกำนะคะ เพราะว่าเราจะใส่ไปเรื่อยๆจ้า ไปต้นต่อไปค่ะ ใส่อ้อมโคนนะคะนี่ ถ้ารกๆแบบนี้เราก็พยายามเอาออกสักหน่อยนะคะนี่ ทำความสะอาดให้เขาสักหน่อย อ่า เพื่อโคนของเขาจะได้ โล่งๆนะคะ อ่า เราก็จะใส่อ้อมโคนของเขาไปอย่างนี้แหละค่ะ อ้อมโคนดูความชุ่มชื้น ก็จะมีไส้เดือนตัวเล็กๆนะคะ ความสมบูรณ์ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นคู่นะคะ ทุเรียนต้นคู่ อันนี้ก็รอยเขาเป็นแผลนะคะ เป็นแผลก็เริ่มหายแล้ว กิ่งแห้ง ต้นคู่ ใส่รอบโคน ก็ประมาณนี้แหละจ้า